สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะ ทีมงานบ้านซอนำทีมโดยผู้ใหญ่วานิชเนตรกันหานะคะ กับกลุ่มแม่บ้านเรามาทำโรงทานนะคะ โรงทานข้าวผัดแจกนะคะ กับให้ทุกท่านนะคะที่มาร่วมบริจาคโลหิตนะคะค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทำโรงทานนะคะ ก็ตั้งแต่เช้านะคะ ตอนเช้านะคะ ก็มาตั้งไว้นะคะ เผื่อท่านที่จะมาบริจาคโลหิตนะคะ ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ หรือว่าค่ะทยอยนะคะ มารับนะคะ ก็เราจะบริการนะคะ ให้ทุกท่านนะคะที่มารับบริจาคนะคะ เลือดในวันนี้นะคะ ก็ท่านนะคะนายอำเภอก็ลงมาตรวจงานด้วยตนเองเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ก็บรรยากาศนะคะค่ะ ก็มีฝ่ายปกครองนะคะ ทั้งหมดก็จะมี 7 โต๊ะนะคะโรงทานวันนี้นะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะค่ะได้บุญร่วมกันนะคะ วันนี้นะคะ มีหลายโรงนะคะ จะเป็นโรงทานค่ะโรงทานของฝ่ายปกครองก็จะเป็นนมนะคะ กับข้าวต้มนะคะค่ะ ส่วนสรสีเราก็จะเป็นข้าวผัด แล้วก็มีโรงทานไอศครีมของ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ นี่ก็ขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะค่ะ ที่บริจาคนะคะให้ความอนุเคราะห์บริจาคโรงทานไอติมมานะคะค่ะ ส่วนมากนะคะก็จะเป็นข้าวต้มนะคะ แล้วก็เป็นข้าวผัดแล้วค่ะผัดเส้นเนาะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนบ้านนี้ก็จะทำข้าวผัดเพราะว่าจะได้ทานเผื่อท่านไหนมาบริจาคเลือดยังไม่ได้ทานข้าวเช้านะคะ ก็จะแวะมาทานนะคะ ไปเรื่อยๆเป็นระยะนะคะค่ะนี่ก็จะแจกโรงทานช่วยแม่บ้านสักนิดนึงแล้วก็จะไปรับบริจาคเลือดนะคะค่ะไม่รู้ว่าวันนี้จะเกตจะได้ไหมนะคะ เพราะว่าอาจจะเกตไม่ถึงนะคะเนาะเพราะว่านิดพักผ่อนน้อยนะคะ คุณหมอบอกว่าทางเภสัชนะคะ ตอนที่นิดมาร่วมบริจาคครั้งก่อน เพราะว่านิดเขาบอกว่านิดพักผ่อนน้อยนะคะ นอนน้อยนะคะ ต้องพักผ่อนมากๆ แล้วก็ทานยานะคะค่ะ ซึ่งนิดก็ทานอยู่แต่ว่า ไม่ได้ทานต่อเนื่องให้หมดนะคะ ทานแค่ 3-4 เม็ดนะคะ ก็ค่ะ วันนี้ก็จะไปร่วมบริจาคเหมือนกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นฝ่ายปกครองนะคะค่ะ เป็นฝ่ายปกครองนะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้นะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะของตำบลนะคะ ของตำบลดงมะทองนะคะ หมู่ 9วันนี้ก็มาร่วมทำโรงทานนะคะทำโรงทานกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมแล้วก็ผัดเส้นนะคะ อร่อยมากนี่ก็ชิมแล้วนะคะกับท่านผู้ช่วยนะคะ ก็ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาร่วมแจกกับ ค่ะ ทุกท่านนะคะที่มาร่วมนะคะ มาร่วมบริจาคเลือดนะคะ ก็จะทยอยมานะคะเนาะเพราะว่าช่วงเช้าก็จะไปลงทะเบียนนะคะ นี่ก็แจกโรงทานเสร็จนะคะ ก็จะไปลงทะเบียนเหมือนกันนะคะ ลงทะเบียนแล้วก็ วัดความดันนะคะ แล้วก็จะไปสอบประวัติก่อน แล้วค่อยเจาะเลือดหาเกรดนะคะ แล้วค่อยได้บริจาคนะคะ ตามที่นิดเคยบริจาคมานะคะ นี่ก็บริจาคมาประมาณ 10 ครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 11 นะคะ เราก็ถือโอกาสมาทำโรงทานด้วยนะคะ ได้บุญร่วมกัน 2 ต่อนะคะ FC ค่ะ เพราะว่า เนาะบริการบริจาคเลือดนี่ก็จะ ช่วยให้พี่น้องนะคะ คนไทยเราด้วยกันนะคะเนาะที่ขาดแคลนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลทางสกลนคร หรือว่าศูนย์ขอนแก่นนะคะเนาะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เราจะแบ่งปันนะคะ ให้กับ มีญาติสนิทมิตรสหายแล้วก็เพื่อนร่วม โลกด้วยกันนะคะทั้งประเทศเรานะคะเนาะ ก็ เรานะคะได้ช่วยเหลืออีกหนึ่งชีวิตนะคะเนาะ ก็นิดว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ในการ โครงการครั้งนี้ที่มีการบริจาคเลือดนะคะเนาะ ค่ะเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ แม่บ้านบ้านซ้อนะคะ ถึงบางท่านนะบริจาคเลือดไม่ได้นะคะ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันทำโรงทานนะคะเนาะค่ะ มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นโรงทานไอติมนะคะ ที่ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ค่ะเหมามานะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ ก็ขอให้ ครอบครัวของท่านมีความสุขความเจริญนะคะ ค่ะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุนะคะ ค่ะนี่ก็พามาชมบรรยากาศบางโต๊ะก็อาจจะหมดแล้วเพราะว่านิดจะมาสายนิดนึงนะคะ เพราะว่า ข้าวผัดเนาะผัดร้อนๆแล้วก็มาเลยบางท่านก็บางร้านก็อาจจะมาต่อเช้านะคะข้าวต้มก็อาจจะหมดนะคะมา ให้บริการนะคะ ทุกท่านที่มาร่วมในการบริจาคเลือดครั้งนี้นะคะ ตั้งแต่ ประมาณ 6:30นะคะค่ะ ส่วนบ้านนี้ก็จะมาประมาณ 3 โมง 4 โมงเกือบเที่ยงนะคะ เพราะว่าเราจะให้บริการทุกท่านที่บริจาคเลือดแล้วแล้วค่ะ เพราะว่าตกลงกันแล้วอีกชุดหนึ่งจะมาช่วงเช้านะคะค่ะ ช่วงเช้า 6:30ถึง 7 โมง 8 โมงนะคะ อีกชุดหนึ่งก็จะประมาณ 2 โมง 3 โมงถึง 4 โมง เพราะว่า บางท่านบริจาคเลือดออกมาแล้วก็จะได้ทานข้าวด้วยนะคะค่ะ ก็ ค่ะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ วันนี้เนาะเราทีมงานมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ที่อำเภอบ้านม่วงของเรานะคะ หอประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้ร่วมบริจาคโลหิตนะคะ ที่หอประชุมอำเภอบ้านม่วงของเรานะคะ ก็วันนี้คึกคักนะคะ นี่ก็อาจเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะคะค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงทานก่อนนะคะค่ะ ดูโรงทานว่าแต่ละบ้านมีอะไรบ้างนะคะค่ะ ส่วนนี้จะเป็นตำบลดงหม้อทองนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี้จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วยหอมแล้วก็ผัดเส้นนะคะ ก็ขอขอบคุณทีมงานนะคะค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝั่งโน้นนะคะจะเป็นบริจาคเลือดนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาไปชมนะคะแต่ดูบรรยากาศตอนที่อยู่โรงทานก่อนนะคะ อีกสักพักนี้จะพาไปชมบรรยากาศที่หอประชุมนะคะ แต่ตรงนี้เป็นใกล้ๆนะคะ ใกล้ๆหอประชุมเรามาจะทำโรงทานแต่ละโต๊ะนะคะ ส่วนจะชุดนี้จะเป็น7โต๊ะนะคะ7โต๊ะ แล้วก็จะมีโรงทานประมาณ4โต๊ะนะคะ ที่เราตกลงกันว่าให้เข้ามาก่อนช่วงเช้านะคะ ส่วนนี้ก็สายๆนะคะ เป็นช่วงๆนะคะค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทีมผู้ช่วยนะคะ ดงมะทองหมู่9นะคะสำหรับกล้วยนะคะค่ะ อีกก็จะไปฝากทีมงานบ้านส.ของเรานะคะค่ะ เป็นไงบ้างนะคะ ก็คึกคักมากเลยนะคะ ทีมงานบ้านส.ก็ยินดีนะคะ ก็ที่มาแจกโรงทานให้ในวันนี้นะคะ ที่ทุกท่านที่ได้มารับบริจาคเลือดนะคะ ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะเนาะร่วมบุญด้วยกันนะคะ วันนี้บุญ2ต่อนะคะ ทั้งมาบริจาคเลือดแล้วก็ทำโรงทานด้วยนะคะ นี่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันบริจาคในครั้งนี้นะคะค่ะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะคะ ส่วนทีมงานบ้านส.ของเรานะคะ ทีมงานเข้มแข็งนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ประพิษคุณนวีนะคะ อาแคงนะคะ แม่สารวัตรนะคะ คุณป้าอ้อยนะคะ แม่ผู้ช่วยนะคะนักก้องนะคะค่ะ ก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้ใหญ่วณิชนะคะ ผู้นำชุมชนเรา ผู้นำชุมชนเข้มแข็งของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะคะ รวมทั้งคุณนาเนียงด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เป็นแรงสนับสนุนภายในครั้งนี้นะคะทุกท่านทุกคนนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะค่ะได้ร่วมบริจาคนะคะ ในโรงทานครั้งนี้นะคะ นี่ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาครอบครัวของท่านให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจ สวัสดีค่ะ